มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้กันนะครับผมพลังขนมปังดูดิเป็นไงนะเพื่อนเนาะ อันนี้จะเป็นเบอร์ ผมดูก่อนเราจะรู้ได้ไงนะเพื่อนๆนะว่าไอ้ลูกปืนตัวนี้มันแตก มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้กันนะครับผมครับลูกปืนเจ้าปัญหา <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TonyStylist นะครับผมนะมาลื้อรถให้ดูอีกแล้ว <laughs> อย่างที่เราเคยบอกไปเอ๊ะเราเคยบอกหรือเปล่าเนาะลูกปืนแข้งผมเนี่ยมันเสียนะผมนะมันไม่ใช่ลูกปืนมันไม่เสียเลยเพื่อนๆเนาะแต่สังเกตว่าในตัวลูกปืนเนี่ยมันจะมีบูทนะเพื่อนๆนะนี่ครับบูทมันสึกนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาสอนถอดกันนะเพื่อนๆนะสอนถอดสอนเปลี่ยนกันนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราช่วงท้ายๆเนี่ยเราจะมาบอกกันนะว่าปัญหามันเป็นยังไงแล้วแล้วก็เรื่องของวิธีการสังเกตการดูเนาะมันเป็นยังไงเนาะไปครับเดี๋ยวเราไปถอดลูกปืนกันดีกว่าเนาะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องปัญหานี้กันทีทีหลังเนาะเราเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลูกปืนกันก่อนเลยไป ก่อนถอดลูกปืนเนี่ยเพื่อนเนาะสังเกตว่ามันจะมีแหวนล็อกอยู่นะเพื่อนๆเนาะเห็นไหมครับมันจะเป็นแหวนล็อก เห็นป่ะอ่าเนี่ยเราก็ต้องใช้อุปกรณ์สองอย่างนะเพื่อนเนาะนี่ครับผมเป็นครีมหุบแหวนนะเพื่อนเนาะเป็นครีมหุบแหวนนะผมแล้วก็ผมจะใช้ตัวนี่ด้วยครับเป็นปากแบนตัวเล็กๆเนาะมาช่วยงัดด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปถอดกันดีกว่านะเพื่อนเนาะนี่ครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีสองรู นะเพื่อนเนาะเราก็ต้องใส่ครีมหุบแหวนไว้อย่างนี้ เฮ้ยนะแล้วก็ พยายามบีบงัดมันขึ้นมาแล้วไปเราไปทำ ตรงนี้มันจะถอดยากนิดนึงนะเพื่อนเนาะเพราะว่า ตัวแหวนมันแข็ง แล้วครีมผมมันเป็นตัวเล็กด้วยเพื่อน อาจจะล็อกกับแหวนได้ไม่ค่อยดีมันก็จะบีบกลับลงไป เราต้องทำการใช้ตัวปากแบนช่วยนะเพื่อนงัดมันขึ้นมา เอาละครับเพื่อนๆออกมาแล้วครับผมเนาะเป็นแหวนล็อกลูกปืนนะผมนะไปเราจะมาถอดลูกปืนกันต่อเลยนะผมนะเดี๋ยวดูวิธีผมกันอุปกรณ์ที่ผมใช้ต่อมาคือนี่ครับวันนี้ผมจะเป็นตัวทีเนาะผมจะเอามาทำอย่างนี้นะครับผมนี่ครับเราจะเอามาตอกรูอย่างนี้นะเพื่อนๆเนาะแล้วก็มีค้อนส่วนเรื่องวัสดุในการตอกนะครับเพื่อนๆเนาะในการตีให้มันลูกปืนมันขึ้นมาเนี่ยผมก็จะใช้นี่เลยเพื่อนๆ <laughs> ขนมปังนะเพื่อนนะเดี๋ยวนี้จะเอาขนมปังมาตีลูกปืนออก พลังขนมปังดูดิเป็นไงนะเพื่อนเนาะ เราลองใช้ขนมปังแล้วก็ส่วนวัสดุเนี่ยผมเห็นบางคนก็จะใช้เป็นกระดาษชุบน้ำหรือว่าเป็นแบบยังไงแบบแบบว่าเราเอามาตีอัดได้เงี้ยส่วนใหญ่ผมเห็นก็กระดาษเช็ดชู่กระดาษหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็หรือว่าบางคนก็จะมีตัวถอดลูกปืนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมใช้เป็นขนมปังนะเพื่อนนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าจะออกหรือเปล่าเนาะ นะครับฉีกขนมปังไปเลยแล้วก็ตอกเข้าไปค่อยอัดไปนะครับ พอมันสุดแล้วเราก็อัดเข้าไปเพิ่มนะเพื่อนนะอัดเข้าไป อัดเข้าไป นี่ครับอัดเข้าไปอย่างนี้ครับเอาตัวทีดามตัวทียัดลงไป แล้วก็ตีครับ อ่าตอนนี้ลูกปืนยังไม่ขยับนะก็อัดไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ <laughs> ล่อ พยายามหาด้ามที่ว่ามันพอดีกับรูนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกวัสดุอะไรมันจะไม่ไม่ไม่บี้ออกมาข้างๆนะครับเราก็ตีไปตอนนี้ยังไม่ขยับ เอาเพื่อนตอนนี้ลูกปืนกำลังค่อยๆขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆนี่เราก็อัดไปเรื่อยๆเพื่อนๆอัดไป น่าจะใช้ไม่ถึงแผ่นนะครับเพื่อนๆที่ผมนี่มานะดูเขามา <laughs> บางคนก็ใช้ขนมปังนี่แหละ เอ้ยออกมาแล้วครับเพื่อนๆกำลังค่อยๆขยับขึ้นมา แล้วก็ดอดลงไปอัดลงไป นี่ยัดลงไป เอ้ยแล้วก็ตอกเข้าไป อันนี้ผมยังไม่เคยถอดนะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับผม ตอนนี้ลูกปืนมันไม่พังเลยเพื่อนแต่ว่าไอตัวบูทมันสึกนะครับผม เนาะเราก็ต้องมาเปลี่ยนบูทเปลี่ยนลูกปืนผมจะเปลี่ยนหมดเลย แล้วเพื่อนๆใกล้ออกแล้วใกล้ออกแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตีเข้าไป มันก็จะอยู่อย่างนี้เพื่อนๆนะนี่ครับแล้วก็เอามือจับตัวทีนะ นี่ครับประมาณนี้ตีไป นี่มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วใกล้แล้ว นี่เพื่อนๆเราก็เอาเศษๆที่อยู่ข้างๆนี่แหละยัดไป ยัดเพิ่มไปเรื่อยๆนะมันจะออกมาแล้ว ขึ้นมาออกแล้วออกแล้วออกแล้วอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เอ้ย ยัดไป แทงเข้าไป กดเข้าไปให้แน่นอือหือ นี่ครับเพื่อนๆออกมาแล้วนะครับผมนี่ไงโอ้โห ตัวขนมปังก็จะเข้าไปแทนที่เนาะ ลูกปืน นี่ครับโอ้โห <laughs> เรียบร้อย อย่าลืมเอาไปล้างด้วยนะเพื่อนๆเนาะเห็นไหม สภาพนะครับผมเราก็ไปล้างก่อนก่อนที่จะใส่ตัวใหม่ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูลูกปืนตัวใหม่กันนะเพื่อนเนาะนี่ครับนี่ก็จะเป็นกล่องมันนะผมอันนี้ก็เป็นลูกปืนเบิกศูนย์นะเพื่อนนะเป็นของยามาฮ่าเลยนะผมว่านี่ครับนี่ผมก็ไม่รู้นะว่ายามาฮ่าเนี่ยเขาใช้ลูกปืนยี่ห้ออะไรเนาะ นี่ครับ เป็นซีลมาอย่างนี้นะเพื่อนๆเนาะเสร็จแล้วเราก็ต้องเบิกบูทแยกเลยนะเพื่อนๆนะนี่ครับ เบิกบูทแยกมาอย่างนี้นะเพื่อนนะอันนี้ตัวบูทตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นบูทเหล็กนะเพื่อนนะเป็นบูททองเหลืองนะผมนะเพื่อป้องกันแกนที่อยู่ตรงตัวเพลาไอ้ตรงเพลาไอ้เขาเรียกว่าไงนะตรงเฟืองท้ายข้างหลังมันสึกเดี๋ยวเราจะไปพูดอีกทีกันนึงนะในตรงรถเนาะอันนี้เราจะไปดูตัวผลิตภัณฑ์กันก่อนนะลูกปืน นี่นะผมเดี๋ยวเราแกะออกมา นี่ครับสีเหมือนเดิม สีเหมือนของติดรถเลยนะครับเป็นฝายางนะเพื่อนนะเป็นฝายางอันนี้จะเป็นเบอร์ ผมดูก่อนหกสองศูนย์สองนะเพื่อนนะเพื่อที่จะใส่บูทนะครับ นี่นะ แล้วตัวลูกปืนเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพื่อนนะแต่ว่าไอ้ตัวบูทนี่แหละนี่แหละไอ้ตัวบูทนี่แหละคือประเด็นนั้นเพื่อนนะมันจะสึกนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีกวิธีหนึ่งคือเพื่อนๆบางคนเนี่ยเขาจะไปไปเพิ่มไซส์ตรงลูกปืนเนี่ยนะเป็นเขาเรียกผมจำเบอร์ไม่ได้น่าจะเป็นหกสามศูนย์ศูนย์มั้งเพื่อให้ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ต้องใส่บูทนะเพื่อนนะแล้วก็มันจะเข้าตัวแกนนั่นได้พอดีนะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดอีกทีตรงรถนะเพราะว่าอันนั้นน่ะมันจะทำให้ตัวแกนเฟืองท้ายมันมีปัญหาเนาะตัวแกนคลัตช์หลังนะเดี๋ยวเราจะไปพูดอีกทีนะเดี๋ยวเราจะไปดูลูกปืนเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะเราจะต้องต่อไอ้ตัวนี้เข้าไปนะเพื่อนเนาะแกะออกแม่งเลย นะครับผมส่วนราคานะเพื่อนนะราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทสองร้อยแหละเพื่อนนะประมาณนี้แหละครับผมแล้วแต่ ศูนย์หรือว่าแล้วแต่พ่อค้าที่รับเบิกเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ผมซื้อมาอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสจะได้ใส่นะผมนะเราต้องตีตัวนี้เข้าไปนะครับผมนี่ครับแล้วก็นี่ผมจะให้ดูลูกปืนตัวเก่านี่นะลูกปืนตัวเก่าสภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเยินๆหน่อยนะ <laughs> นี่นะผมจะให้ดูลูกปืนไอตัวบูทใหม่กับบูทเก่าเห็นไหมถ้าเป็นบูทเก่าเนี่ยมันจะมีสภาพการสึกการใช้งานมานะเพื่อนเราเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นครีบคมๆไม่รู้กล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านี่ครับอันนี้ตัวใหม่ก็จะเนียนๆเงาๆข้างในเห็นไหมข้างในเงาเลยครับแต่ดู ถ้าตัวนี้ที่ใช้มาก็จะมีร่องรอยการสึกนะเพื่อนๆนะมันก็จะมีแบบ ไม่รู้ข้างในเพื่อนๆข้างในเห็นบ่าว่าข้างในตรงบ่าตรงสุดสุดตัวบูทเนี่ยนะเพื่อนๆนะ มันจะเห็นเป็นบ่าการสึกเลยนะผมนะ ตอนที่ผมถอดใหม่ๆเนี่ยมันจะมันจะเป็นแบบโอ้โหหน้าตาประลักมากเลยนะเพื่อนเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังแล้วด้านหลังมันก็จะมีฝาฝายางปิดเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ผมแกะออกมาดูดูลูกปืนเนาะตอนนี้อายุลูกปืนเนี่ยก็อยู่ประมาณตอนนี้รถผมวิ่งประมาณหมื่นสี่เนาะอันนี้ก็ตัวบูทไปก่อนแล้วก็ผมว่าการใช้งานเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะแต่ละคนนะว่าเออเราขี่โหดขนาดไหนใช่ไหมตัวบูทนี้มันก็จะสึกผมว่าสึกตามการใช้งานนะผมเนาะก็สึกช้าสึกเร็วผมว่ามันจะสึกแน่นอนนะเพื่อนๆเนาะแล้วก็มันขึ้นอยู่กับการใช้งานการขับขี่นะเพื่อนๆเนาะนี่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปใส่กันแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ก่อนเอาไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ครับตัวบูททองเหลืองเนี่ยยัดลงไปในลูกปืนเนาะไปเราต้องตีมันมาครับเพื่อนๆก่อนจะไปใส่ลูกปืนเนาะผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกับตัว แกนคลัตช์ตัวนี้นะตัวแกนเฟืองท้ายใช่ไหมผมจะเรียกว่าอะไรดี <laughs> อ่ะอันนี้ผมจะลองดูนะอันนี้จะเป็นบูทตัวใหม่นะเพื่อนเนาะนี่ครับผมจะลองใส่ออกไปนี่เห็นไหม มันจะพอดีนะเพื่อนๆนะมันจะฟิตพอดีเลยนะผมนะขยับได้นิดเดียวเองนะผม นี่นะมันจะเป็นอย่างนี้นะนี่แล้วผมจะให้ดูตัวบูทตัวเก่าตัวลูกปืนตัวเก่านะเพื่อนนะ โอ้โหเป็นไง นี่ครับนี่คือการสึกนะเพื่อนนี่นะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ นะชุดข้างหอนชุดข้างดังนะผมนะมันจะ ตัวนี้ก็เกิดได้นะผมนะทำให้เกิดเสียงนะผมเดี๋ยวเราจะมาพูดอีกทีนะ นี่ครับผมนะ เดี๋ยวเราไปใส่ลูกปืนต่อ นี่ครับการสึกของมัน สึกแล้วมันก็จะเป็นทิศนะครับผม ก็ผมก็จะทำการทาจระบีมันนิดนึงนะผมไปที่ ตัวบรูทนะครับเพื่อให้ช่วยในการแบบให้มันลื่นๆนะ มันจะได้ลงไปนะครับนี่ครับเราก็จะ นี่ครับผมกดเข้าไปตรงๆอย่างนี้ก่อนผมก็จะทำการ จัดสูบมันหน่อยแล้วก็ ค้อนไปเบาๆนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ลองดูดิว่ามันเป็นยังไง ว่ามันตรงหรือเปล่าแล้วเข้าหรือเปล่าแล้วผมก็จะเพิ่มจาระบีหน่อยแล้วกัน แล้วก็จะฟิตๆแน่นๆหน่อย มาครับผมจะใช้เป็นไม้นะเพื่อนเนาะหรือว่าใช้เป็นเพื่อนๆจะหาเป็นวัสดุอ่อนอะไรก็ได้นะเพื่อนนะอันนี้ผมจะใช้เป็นไม้นะผมนะผมจะผมจะไม่เอาค้อนตีไปตรงๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะผมกลัวว่าไอ้ตัวทองเหลืองหรือวัสดุตรงนี้นะมันจะเกิดการเยินการไอ้นี่ได้เนาะเรียกว่าเป็นครีบอะไรเงี้ยผมก็กลัวมันจะทำให้การหมุนไม่ดี นะครับผมผมก็จะทำงี้แล้วก็ เอาไม้รองไว้อย่างงี้นะผม แล้วก็ตีเลย นี่ครับมันก็จะลงนะ ตัวบูทเราก็จะยังดีอยู่เพราะว่าเรามีวัสดุมารองรับ อึ๊สก็ตีเข้าไปสุดนี่ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเห็นไหม เรียบร้อย เข้าไปแล้วครับผมบูทกับลูกปืนตัวใหม่ของเรา นี่ครับผม เราก็จะไปใส่กับตัวแคร้งครับผม เราก็จะผมก็จะทาจระบีช่วยมันนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ทาไปที่ตัว แคร้ง ตัวฝาครอบสายพานตัวที่เราจะใส่ลูกปืนแล้วก็ทาที่ลูกปืนด้วย นี่ทาที่ลูกปืนด้วยช่วยมัน อันนี้ผมก็ใช้เป็นจระบีซูเปอร์ลูปเลยนะผม นี่ครับทาไป ทาไป ทาช่วยมันหน่อย ให้มันลื่นๆครับผมเสร็จแล้วเราก็จะวางแล้วก็จัดศูนย์ให้มัน ตรงหน่อย นะครับผมนี่ครับผมก็จะ ใช้ตัวบล็อกนั่นเพื่อนนะนี่ครับเป็นบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ นะครับผมมันก็จะพอดีกับขอบนอกของตัวลูกปืนนะเพื่อนนะเวลาตีปุ๊บมันก็จะลงพร้อมกันใช่ไหมเราก็จะค่อยๆเคาะมัน อ่า งั้นจัดศูนย์มันหน่อยนะครับผมให้มันเราก็ดูว่าลูกปืนเนี่ยมันลงตรงหรือเปล่าเนาะเพื่อไม่ให้มันเบียดนะผม เราก็ค่อยๆเคาะ อ่า มันก็จะฟิตๆหน่อยนะเพื่อนเนาะตัวนี้ลูกปืนเขาทำมาเป็นแบบสวมอัด เราก็ยัดเลยนะครับผมตัวลูกปืนเนี่ยเข้าทางไหนได้ ใช่ไหมถ้าเพื่อนงงว่าลูกปืนเข้าทางไหนนะลูกปืนก็เข้าทางไหนก็ได้นะเพื่อนนะว่ามันไม่ได้มีบอกไว้นะผมว่า ไหนต้องเป็นด้านหน้าด้านหลังอะไรเงี้ยนะมันใช้ได้หมดนะผมเพราะว่าตัวลูกปืนมันก็มี ตัวซีลกันฝุ่นซีลยางสองข้างอยู่แล้วแล้วก็ล่อเลย แล้ว เราก็ดูว่ามันพ้นร่องนี่หรือยังตัว ตัวแหวนที่เราจะต้องล็อกลูกปืนนะ ตัวแหวนหุบนะผม เราตีไปให้สุด อ่าเราก็ดูครับว่าแหวนมันอ่าโอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับเสร็จแล้ว อ่าครับเพื่อนๆต่อมาก็อย่าลืมใส่ตัวแหวนนี้เพื่อนนะอันนี้จะเป็นแหวนหุบล็อกลูกปืนนะผมที่เราออกมาตอนแรกเนาะเราก็จะทำการใส่กลับเข้าไปนะครับผม มาครับเพื่อนๆนะเราจะใส่ลูกปืนเสร็จแล้วเราจะมาพูดถึงเราจะรู้ได้ไงนะเพื่อนๆนะว่าไอ้ลูกปืนตัวนี้มันแตกนะครับผมนะเดี๋ยวที่เรากล่าวไว้ในต้นคลิปนะครับผมนะเราก็จะมาผมจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังกันนะจากประสบการณ์ที่ผมเจอมาเลยนะครับผมก็ตอนแรกที่ผมเจอนะเพื่อนนะมันก็จะมีอาการที่ว่ามันหอนนะเพื่อนๆนะมันมีอาการหอนหอนเลยนะครับเพื่อนๆนะตอนแรกเนี่ยมันก็จะหอนตอนผ่อนคันเร่งก่อนนะผมมันก็จะหอนตอนผ่อนคันเร่งมันจะมันจะหอนแบบฮึ มันจะแบบมันจะสั่นๆหน่อยฮึ อะไรเงี้ยนะมันผมจะเรียกว่าไงมันอาการมันจะเหมือนกองมันสั่นนะเพื่อนตอนแรกผมคิดว่ากองมันสั่นเว้ยผมก็ลองไขน้องไขน็อตอะไรแล้วมันก็ยังแน่นนะเพื่อนเนาะแต่ว่ามันหอนอะไรก็ไม่รู้นะตอนแรกนะผมนะแล้วเนี่ยอาการมันก็จะค่อยๆเขาเรียกว่าทวีความรุนแรงมากขึ้นนะเพื่อนนะมันก็จะหอนตอนผ่อนสักพักหนึ่งมันก็จะหอนทั้งเร่งทั้งผ่อนเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าตัวลูกปืนเนี่ยมันสึกมากขึ้นไอตัวบูทเนี่ยไอตัวนี้เวลาเราเร่งเลยมันก็จะเหมือนเขาเรียกว่าถ้าตามหลักเนี่ยเหมือนไอพวกโลหะหรือว่าเหล็กอะไรพวกนี้มันจะมีการให้ตัวได้นิดนึงใช่ไหมมันจะสั่นมันจะอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะเหมือนแบบมีช่องว่างนะตรงบูทนะเพื่อนนะมันก็จะมีการเกิดเสียงเลยนะมันสั่นแล้วมันเกิดเสียงนะครับผมเนาะ มันก็จะหอนทั้งเร่งทั้งผ่อนเลยนะฮือมันนะฮือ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 อะไรเงี้ยนะสักพักหนึ่งพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเพื่อนนะพอมันสึกเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มดังแบบครอกนะครับผมนะ มันจะดังแบบสั่นๆเลยนะมันก็จะมีอาการสั่นด้วยนะมันจะดังครอกมันจะหอนหอนพูแล้วก็มันจะสั่นคือเรื่อยๆนะเพื่อนเนาะพอทีนี้เนี่ยมันก็จะเกิดเสียงดังนะผมเป็นชุดข้างดังเลยนะครับผมนะทีนี้ก็เราก็แกะลูกปืนมาดูว่ามันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะเจอแบบเหมือนเป็นโลหะเป็นผงอะไรเงี้ยนะสึกตรงนี้เต็มดำปีเลยนะเพื่อนเนาะแล้วก็มันก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับเพื่อนๆเราจะรู้ได้ไงว่าลูกปืนตัวนี้ดังใช่ไหมไอ้ลูกปืนตัวเนี้ยผมจะเกริ่นก่อนว่าลูกปืนตัวเนี้ยมันก็จะติดอยู่กับตัวแกนเฟืองท้ายตัวนี้นะเพื่อนเนาะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหมุนล้อใช่ไหมเราหมุนล้อตัวแกนเฟืองท้ายมันก็จะหมุนด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะส่วนถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทเดินเบาไว้นะถ้าเราสตาร์ทสตาร์ทเดินเบาไว้เนี่ยเราจอดรถอยู่กับที่อะไรเงี้ยเนาะไอตัวฟูลเล่ตัวนี้มันก็จะฟรีนะครับผมนะแล้วก็ตัวล้อเนี่ยมันก็จะไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมไอตัวแกนตัวนี้มันก็จะไม่หมุนนะครับพอแกนตัวนี้ไม่หมุนแล้วไงต่อลูกปืนตัวนี้มันก็จะไม่หมุนนะผมมันก็จะไม่ทำงานนะผมนะผมก็จะแนะนำว่าในการสังเกตก็คือเวลาเราจอดเดินเบานะครับเพื่อนๆนะมันก็จะไม่มีเสียงนะครับผมนะมันก็จะไม่มีเสียงสั่นไม่มีเสียงหอนนะครับมันก็จะมีเสียงหอนเฉพาะตอนขี่นะครับผมเมื่อมีการขับเคลื่อนนะล้อมีการหมุนอะไรเงี้ยเนาะแกนตัวเนี้ยมันก็จะขับเคลื่อนใช่ไหมมันก็จะทำงานร่วมกับลูกปืนตัวนี้แล้วผมแล้วไอ้ลูกปืนตัวเนี้ยมันบูทมันสึกใช่ไหมมันก็จะมีเสียงแล้วผมนะเป็นข้อสังเกตง่ายๆนะเพื่อนๆนะแต่ถ้ารถเพื่อนๆบางคันเนี่ยที่ว่าถ้าเกิดว่าเดินเบาแล้วยังมีเสียงเร่งบิดเล่นล้อลอยแล้วยังมีเสียงแบบว่าไม่ใช่บิดเล่นล้อลอยดิแบบเหมือนเราบิดเล่นแบบอยู่กับที่อ่ะฮืดฮืดฮืดแล้วมันมีเสียงอะไรเงี้ยเนาะเราก็ต้องมาเช็คพวกชุดหน้านะพวกชุดชามหน้าหรือว่าเราต้องไปดูพวกแคมพวกลูกปืนหรือว่าพวกโซ่ราวลิ้นเลยนะเพื่อนเนาะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเนาะก็อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะเพื่อนๆเนาะก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ศัพท์ที่มันเป็นทางการมากก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะเพื่อนๆเนาะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะครับผมไปครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าเนาะนี่ก็เรียบร้อยครับใส่ลูกปืนเรียบร้อยเนาะมันก็ไม่ยากนะเพื่อนว่าวิธีก็ตามที่ผมแนะนำเพื่อนๆก็ได้นะผมว่าส่วนใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูก็ได้นะเพื่อนๆเนาะเราจะมาประกอบแข้งกลับคืนไปกันก่อนที่เราจะประกอบครับผมก็จะทำการเป่าฝุ่นสักหน่อย ก็ลืมแนะนำไปอีกอย่างนึงเพื่อนๆเนาะไอ้ตรงแกนเฟืองท้ายหรือว่าแกนคลัตช์หลังเนี่ยเพื่อนเนาะเราก็ดูว่ามันสึกหรือเปล่านะเพื่อนเนาะก็อันนี้ผมก็ยังดีอยู่นะเพื่อนเนาะพอรู้ว่าลูกปืนมันพังปุ๊บเราก็ค่อยๆขี่นะครับผมเนาะอย่าไปขี่กระชากอะไรมากแล้วอันนี้ก็สังเกตง่ายๆนะว่ามันก็ยังเงาๆนะลื่นๆใหม่ๆอยู่แล้วเราก็ลองลูบดูนะเพื่อนๆว่ามันมีตามดมีอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็เช็คระนาบนะเพื่อนๆถ้าเกิดมันสึกเนี่ยมันก็จะเว้านะครับผม เนาะอย่างที่ผมบอกไปประมาณกลางๆคลิปต้นๆคลิปเนาะที่ว่าถ้าเพื่อนๆใส่ลูกปืนผิดเบอร์นะอย่างเช่นเอาเบอร์น่าจะจำไม่ผิดนะหกสามศูนย์ศูนย์มั้ง เอามาใส่เลยนะเพื่อนๆนะไม่มีบูทไม่มีบูทตัวทองเหลืองมารองรับเนี่ยไอตัวลูกปืนนะมันแข็งกว่านะมันก็จะกินแกนตรงนี้นะแล้วเพื่อนก็จะต้องเปลี่ยนยกชุดเลยนะผมนะผมว่าไม่คุ้มนะเพื่อนนะเราเอาลูกปืนเบอร์เดิมแล้วหาบูทมาใส่ดีกว่า เนาะแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะราคามันถูกกันเยอะเปลี่ยนบูทกับลูกปืนก็ตกร้อยกว่าบาทสองร้อยใช่ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนกันตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดได้ประมาณแปด แปดร้อยกว่าบาทเลยมั้ย เออนะครับเพื่อนๆนะแต่ประกอบกันดีกว่า ก็เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมและสำหรับการพาซ่อมบำรุงนะผมพาถอดเปลี่ยนลูกปืนฝาครอบแข้งนะครับเพื่อนๆเนาะวิธีผมนี่ก็จะผมว่ามันน่าจะใช้ได้กับรถหลายรุ่นเนาะไม่ว่าจะเป็น Aerox พี ซี เอ็กซ์ Kick Zoomer อะไรที่มันเป็นออโต้ชุดข้างที่มันมีลูกปืนตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนาะผมว่าผมว่าน่าจะอาการก็จะคล้ายๆกันแหละครับผมแล้วก็การเปลี่ยนก็น่าจะคล้ายๆกันนะผมเนาะอย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะผมโอ้ตอนนี้ก็ดึกแล้วเพื่อนๆนะง่วงนอนเหลือเกินเลยนะดูดิผมเป็นคนชอบทำรถกลางคืนนะไม่รู้เป็นหาอะไรนะผมนะก็อย่าลืมครับผมฝากด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe นะครับผมไปครับบ๊ายบาย อ่า